อะไรกันวะเนี่ย
จริง
เสียงเพลงแบบแรหลั่นล้ามาก นี่อยู่ข้างอ๋ออยู่ข้างบนนี่เองคุณทันสะทอนคุณทันสะทอน
ทำไมทำไมชื่อเป็นแบบนั้นนะ
ทันสะทอนโอเค อันนี้จะเจออะไรวะรอบนี้ หาที่แอบก่อนหาที่แอบก่อน
ไม่ได้เติม
เฮ้ยทำไมมีชุดนั้นนะแต่ทำไมเราไปชุดฟ้าๆโง่ๆอ่ะ
มันมีแจกฟรีอยู่นะ
ใช่เหรอเรามีชุดแต่ชุดฟ้าๆโง่ๆโอ้โหรู้สึกอับอายขายขี้หน้าว่ะแม่งเป็นยูทูบเบอร์แบบไม่เติมเลยอ่ะเออเนี่ย
ใช่ ไม่เน้นแฟชั่นเน้นฝีมือ
พี่ขอเกาะหน่อย <laughs> พี่ขอเกาะหน่อย เฮ้ย
อันนี้
ฝน
เราต้องทำอะไรอ่ะ
นะฝนกดฝนกดอันนี้ฝนกด เอาเจ๊แล้วกูจะหลบตรงไหนนะฝนกดเอาชิบหายฝนกดฝนกดหาที่หลบคิดจะว่าไปแล้วต้นไม้ของกูก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
ล้อเลียนล้อเลียนหน่อยขอล้อเลียนหน่อย เฮ้ยอย่า ไม่เอา
อยู่กับสาวด้วยอ่ะ
มันร่วงกันนะน่ากลัววะ
หลังคาพัง
หลบบนต้นไม้เฮ้ยต้นไม้มันมีน้อยอะ
อืม อยู่ด้วยอยู่ด้วยแบ่งกัน
แบ่งมาแบ่งกันอยู่แบ่งกันอยู่จูแทบจะจูบปากกันอยู่แล้วนะตอนนี้ ต้นไม้ต้นเดียวแม่งหลบ
แบ่งปันกันนะทุกคน
ต้นไม้ต้นเดียวแม่งมาทั้งญาติพี่น้อง
เฮ้ยมีคนจะตายแล้วอ่ะ
มันตายไป เฮ้ยรอดต้นไม้ต้นเดียวมันมีชีวิตรอดวะ รอดเฉย
กินแบบนี้ได้เลยอะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปในบ้านเลยแต่ถ้าเกิดแผ่นดินไหวออกจากบ้านเลย <laughs> แล้วนึงอยู่ประมาณนี้ก่อนอยู่ประมาณนี้ก่อนอยู่ประมาณทางนี้ก่อนเพราะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
โอเค
นั่นไงชัดเจน หาที่หลบเพราะว่าพายุมันจะพัดเราตาย
เฮ้ยเข้าไปในกองไฟแบบนั้นได้เหรอ
อย่าตายดีเข้ากองไฟก็ตายดี เราต้องหาห้องที่มันในนี่
คนเข้ากองไฟกันเต็มเลยนะ
ใช่เหรอเนี่ยมันเข้ากองไฟกันเหรอวะ
ใช่เนี่ย
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่างอ่ะอยู่ข้างล่างเตาผิง
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเตาผิงเฮ้ยมันได้เหรอวะ โอ้โหอบอุ่นอบอุ่น
มันไม่ตายอ่ะ
อบอุ่นไหมล่ะอบอุ่นไหมล่ะ โอ้โห เออแบบอบอุ่นจริงอ๋ออบอุ่นมันอบอุ่นนี่เอง ดื้อเดี๋ยวถ้าเกิดมันถล่มลงมาจะเกิดอะไรขึ้นวะไปหมดเลยนั่นนะ
จริงไปกันหมดนี่แหละ
มันก็จะหนาวหนาวหน่อย อุ้ยอุ้ยหนาวหนาวหนาว เอ้ยหิมะมันเริ่มจะเกาะมันเริ่มกลืนกินแล้วนะนะ
เออเราต้องทำไงต่ออะ
เราต้องอยู่ในนี้ให้ได้อย่าออกไปข้างนอก โอ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ในนี้แหละปลอดภัยละ ปลอดภัยแล้วมันปลอดภัยแล้ว เฮ้ย
เอ้
นะ
ย
เฮ้ยมัน
เอาเรื่องเอาเรื่อง
หล่ออีกแล้ววะทำไมรอบนี้มันหล่ออีกแล้ววะ
เฮ้ย
นั่นไงกูว่าแล้วมันจะไม่ได้มาอย่างเดียว
ว้า
วิ่งขึ้นมามิววิ่งขึ้นมา เราจะต้องรอดมาให้สุด ไอ้เหี้ยแม่งโอ้โห
อืม
ปีนแบบปีนสูงๆเลยอะ
คนนี้เทพมากเลย
บอกเลยผมปีนขึ้นมาตรงนี้ละ นะปีนขึ้นมาตรงนี้ละเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ไม่มา
มิว
บอนบอน
เอ้า
โอ้ย
อยู่ดีๆก็ตาย เฮ้ย
ฉันจมน้ำตายอ่ะ
เมื่อกี้แบบอยู่ดีก็ตายเลยอะตัวแตก
ทำไมเลือดเหลือแค่นั้นนะ
เฮ้ยเฮ้ยอุกกาบาตเฮ้ยเธออุกกาบาตเฮ้ย
อ้าว ผมต้องไปไหนฮะผมต้องไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปอยู่ในบ้านอย่าไปอยู่ในบ้านอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
อุ้ยอุ้ยบ้านพังบ้านพังบ้านพัง
อยู่ข้างนอกไว้อยู่ข้างนอกไว้เดี๋ยวพามาหลบตรงนี้ หลบไปรอดปะวะ กูว่ารอด
อุ้ย
รอดก็เหี้ยละโอ้แม่งโดดทีแม่งดำดินลงไปเลยอะนะธรณีสูบ มิวเราจะคอยดูเธออยู่ห่างๆนะมิวสู้ๆนะเราดูอยู่เราดูอยู่เราดูจากบนสวรรค์
ตาย
โอ้โหอันนี้ก็ปิวโอ้โห
เราไม่ต้องรอดอยู่แล้วปะ
ใช่เธอทำบุญเมื่อวานมาแล้วยังไงก็ต้องรอด
อืม
บุญแต้มบุญน่ะเหลืออีกตั้ง19 ครั้งคิดเลยมากใช้ไปแล้วหนึ่ง คิดเป็นบาทเลยไปบุญ
อุ้ย แก
โอ้โหเห็นแล้วเห็นหัวเหลืองๆแล้วเห็นหัวเหลืองๆชุดชมพูแล้วอย่างเด่น รอดแล้ววะมันรอดแล้ววะโอ้โหเดินเดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
จุกไงจุก
โอ้โหจุโคตรจะจุก master เลย เฮ้ย
คุณ
ทันสะท้อนรอดได้ทันสะท้อนยังเก่ง โอ้ทันสะท้อนเก่งมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า panic ทุกคนอย่า panic ตรงไหนแม่งปลอดภัยบ้างวะแม่งกูมาหาที่ไม่เจออะไรปลอดภัยบ้าง
เต้าหู้ปักตะไคร้
เฮ้ยปักตะไคร้ไม่ได้ มีแต่ต้นองต้นสนโอ้โห จะรอดได้ไหมนะวันนี้
อุ้ยโอ้โหตัวปิวเลยอะ
ต้นโอ๊กต้นสน กูจะรอดปะวะโอ้โหแม่งผ่าแบบนี้แล้วมันผ่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงน่ากลัว ดูมึงผ่ากูดี
อืม
เอ้ยอย่าผ่าอย่างนี้ดิโอ้โหแล้วจะหลบยังไงอะเนี่ย
อะไรครับพี่พี่ ภูเขา
ที่ก็มีกับด่านแมปกับด่านแมปไปนะอุทกแบบเขาเรียกว่าไงอะ อุทกภัยแบบแม่งไม่ดูด่านเลยว่าแม่งแบบ จะตรงกับไปนี่หรือเปล่าอะแม่งมีหลบนิดเดียว เนี่ย กูจะหลบยังไงวะ เอาเหี้ยละกูออกมาทำไมวะเนี่ยแม่งไปไม่ได้อันนี้ตายยัง เฮ้ยมิวยังไม่ตายใช่ไหม
เฮ้ย เขาตายแล้ว
ไม
เขาตัวปลิวเลยอะตอนตาย
่ ไม่มิวไม่ ปล่อยให้ เดี๋ยวเขาจะออกไปเดินโง่ๆไว้มิวเดี๋ยวเรียกจะผะ
เอ้ย
อะไรว่าจะเดินล่อฟ้าหน่อยอะไรว่าเดินโง่ๆขึ้นที่สูง
ถ้าตึกถล่มอีกอะ
ชิบหายงั้นอยู่กลางๆไว้อยู่ประมาณแถวๆนี้ไว้ นั่นมาแล้วน้ำมาแล้ว น้ำมาปลากินมดน้ำลด
คิดมุกไม่ทัน
ไม่ทันไม่เป็นไร เข้าใจแหละตอนนี้มันมืดจะเริ่มจะง่วง
อืม เราจริงๆเราเออไงคิดอะไรไม่ค่อยทันอยู่แล้ว
ปกตินอนกี่โมงเนี่ยโยม เฮ้ย
ประมาณ สี่ทุ่ม
เฮ้ยยัน
สี่ทุ่มห้าทุ่ม
อ๋อไม่ต่างกันโยมอย่าตายนะโยมเรามีเอ้ยไม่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 
เอ้ยเอ้ยมันใช่อะไรอ่ะ
ไม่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 กูจะต้องรอดไอ้เหี้ยเฮ้ยรอดรอด
เฮ้ย
<laughs> รอดเฉย
แล้วทำไมฉันไม่รอด
ไม่ก็เมื่อกี้ตอนมันไอ้นี่มันนี่ว่าเขากระโดดไอ้นี่ขึ้นไปเลยเว้ยม้วนแม่งม้วนมือตึกมันม้วนก็วิ่ง วิ่งทวนตึกอะ <laughs> รอดคุก มาเลตโพนี่มาเลตโพนี่ ไม่เคยฟังละสิเพราะว่ามิตรภาพน่ะคือพลังอาศัยวิเศษยังไงล่ะ
My little pony, my little pony.
อืม
เออแต่ว่ามันคืออะไรวะ น้ำท่วมเหรอ ทอร์นาโด ทอร์นาโด
เฮ้ยเฮ้ยมันไปอย่างนั้นเลยเหรอ
เออไปอย่างนั้นเลยแล้วกูจะไปยังไงวะต้องหลบทอร์นาโด ไอ้เหี้ยแล้วกูจะไปยังไงโอ้โห
โอ้ยไม่น่าทุกคน
โอ้พระเจ้าจอร์จจะรอดไหมเนี่ยเอา
ฉันจะออกไปทางไหน
ที่รู้ว่ามีคนตายแล้วแหละหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยคอหัก
รอดไหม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 
ไม่รอดอะตัวปักกับดินเลย
โอ้โห เขายังมีชีวิตรอดอยู่มึงอย่าดูดกูไอ้บายบายลาก่อนรักนะ
อุ้ยแต่ผมเขาหลุดไปแล้วนะ
เขาหลุดเหมือนกันแต่เขาตาย เปล่าวะ
เขาไม่ตาย
เฮ้ยเขาก็ไม่ตายเว้ย เออเขาตายละ
เฮ้ยแต่หัวเขาหลุดทำไมเขาไม่ตายวะผมเขาหลุดออกจากหัวเลย
<laughs> ตอนแรกตอนปิวก็ผมหลุดออกจากหัวมึงไง พายุมึงกวนส้นตีนนะพายุมึงแม่งมึงโกงอ่ะพายุมึงโกงอ่ะมึงดูดกูเลยเมื่อกี้
ตอนแรกอันนี้ตัวจมเข้าไปในดินด้วยนะ
แต่เขาเห็นเองละเองอยู่ในอ้าวบายบายลาก่อน ตายบ่อยก็ตายง่ายจังวะ